ต้นกระดังงาเป็นไม้มงคล มีความเป็นสิริมงคล เสริมชื่อเสียงเงินทอง ข้างๆบ้านมีต้นไม้หลายต้น วันนี้ตามกลิ่นดอกไม้หอมมา ว่ากลิ่นมาจากไหน จนมาเจอดอกกระดังงาสงขลาที่อยู่ข้างๆบ้านเองค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นกระดังงาต้นนี้อยู่รวมกับต้นไม้อื่น ในสวนครัวหลังบ้านนะคะ เมื่อเช้ามาเก็บลูกมะเขือ แต่ได้กลิ่นดอกกระดังงาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วล่ะค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าเช้านี้จะมาถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ จึงเข้ามาเก็บมะเขือ และก็มาชมต้นไม้อื่นๆด้วย และที่สำคัญคือมีเป้าหมายว่าจะมาถ่ายรูปต้นกระดังงาต้นนี้มาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดอกกระดังงาดอกจะหอมมากในช่วงเย็นค่ะ เมื่อวานย่ารดน้ำต้นไม้อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ได้กลิ่นดอกไม้หอม ก็คิดว่าน่าจะเป็นดอกกระดังงา แต่ว่าไม่ได้รีบเดินมาดูนะคะ เพราะว่ารีบเร่งกับการรดน้ำต้นไม้ที่บริเวณใกล้ๆกัน เพื่อนๆดูดอกเขาสิคะ ดอกจะเป็นช่อ ต้นหนึ่งจะมีดอกสองสีนะคะ ดอกอ่อนคือดอกสีเขียว ดอกนี้ยังไม่มีกลิ่นหอมค่ะ ดอกที่มีกลิ่นหอมคือดอกที่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว อย่างนี้หอมจัดนะคะ จะหอมอยู่ หนึ่งถึงสอง วัน วันนี้ย่าก็ตั้งใจว่าจะมาเด็ดดอกกระดังงานี้นะคะ เอาไปบูชาพระได้เยอะทีเดียวนะคะ เพราะดูแล้วทั้งต้นเลยจะมีสีเหลืองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียวประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เวลาดอกบานเขาก็จะทยอยบาน ดอกสีส้มก็จะบานและมีกลิ่นหอม ดอกสีเขียวไม่หอม แต่จะค่อยๆบานขึ้นนะคะ จากดอกเล็กๆก็จะค่อยๆโตขึ้น ในที่สุดเขาก็บานออกมาให้เราได้ชื่นชมกลิ่นกันค่ะ ต้นนี้จำได้ว่าปลูกด้วยต้นนะคะ ซื้อต้นมานานแล้วหลาย ตอนนั้นก็เป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ พอปลูกมาต้นโตขึ้นแข็งแรง ต้นกระดังงาชอบดินร่วนซุยที่ระบายน้ำได้ดี และดินมีปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุนะคะ ต้นก็จะเจริญเติบโต ไม่ค่อยมีโรคและแมลง หากกิ่งเขายื่นยาว ก็ตัดกิ่งให้สั้นลงนะคะ พอเราตัดกิ่งให้สั้นลง เขาก็จะแตกดอกมาอีก อยู่ในสวนครัวข้างบ้านพร้อมกับต้นไม้อื่นหลายๆต้น หากปล่อยให้ยื่นยาวบางครั้ง เวลาเราเดินทำงานก็จะเกะกะค่ะ การตัดแต่งกิ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ เป็นการกระตุ้นให้ต้นไม้ออกดอกมากยิ่งขึ้น ต้นกระดังงาต้นนี้จึงออกดอกรอบทรงพุ่มทั้งต้นเลยค่ะ ออกดอกตลอดทั้งปี แต่จะออกดอกมากเป็นพิเศษช่วงที่เราตัดแต่งกิ่ง แล้วกิ่งใหม่งอกออกมา และจะมีดอกที่ปลายกิ่ง จะสังเกตว่าช่วงอากาศเย็นตอนเช้าตรู่และตอนค่ำพลบค่ำนะคะ กระดังงาจะส่งกลิ่นได้หอมมากกว่าในช่วงกลางวันซึ่งมีแสงแดดร้อนจ้าค่ะ แต่ต้นจะเติบโตได้ดีในที่มีแสงแดดจัดนะคะ ใครที่ชอบไม้ดอกหอม และก็มีดอกตลอดทั้งปี ต้นกระดังงาก็เป็นต้นหนึ่งนะคะ ที่ควรจะเลือกปลูกไว้ประจำบ้าน เพราะว่าต้นนี้ไม่มีโรคและแมลงใดๆเลยค่ะ ที่สวนข้างบ้านปลูกหลายๆอย่างผสมกันนะคะ ทั้งดอกไม้ดอกหอมที่เราชอบ และก็พืชผักสวนครัว ก็จะปนๆกันไป ตรงบริเวณนี้อยู่ใกล้สวนยางพาราด้วยค่ะ เวลานี้เจ็ดโมงครึ่งอากาศก็เริ่มร้อนนะคะ จะเห็นว่ามีเงาของใบยางทาบผ่านลงมาที่ต้น กระดังงาและก็ที่หน้าของย่าย่านะคะ แดดบริเวณนี้ก็จะร้อนไปจนถึงประมาณ สามสี่ โมงเย็นวิธีสังเกตว่าเป็นดอกกระดังงาไทยหรือกระดังงาสงขลานะคะ
ค่ะ
กระดังงาไทยจะเป็นไม้ยืนต้นสูง แปดถึงสิบห้า เมตรค่ะ กระดังงาสงขลาจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมตรนะคะ กระดังงาสงขลาจะมีดอก มีกลีบสีเหลืองเรียวยาวบิดเป็นเกลียวและมีกลิ่นหอมแรงอย่างต้นนี้แหละค่ะ เมื่อกี้เก็บมะเขือได้ สี่ห้า ลูกนะคะ ย่าย่ายังไม่ทานอาหารเช้าเลยค่ะกลับมาจากส่งหลานที่โรงเรียนแล้วก็มาถ่ายรูปต้นกระดังงาก่อน นี่ได้ผักเลยนะคะตอนเช้า เดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย